โลกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปาฏิหาริย์ สถาบันที่เหล่าสมาชิกสามารถสร้างความมหัศจรรย์ได้เอง เริ่มต้นจากมือเปล่า จากวิกฤตสู่โอกาส สิ่งใดที่เทียนศรัทธา ความรัก สิ่งใดที่ร่างกายนั้นพึงปรารถนา แคลเซียม ความมหัศจรรย์ของแคลเซียม Tiens สิ่งใดที่จุดประกายความฝันและคุ้มกันหัวใจของพวกเรา สิ่งใดที่คอยประคับประคองและค้ำจุนเรา สิ่งใดที่คอยรักษาจังหวะการเต้นของหัวใจ รวมทั้งการไหลเวียนโลหิตในร่างกาย และสิ่งใดที่คอยดูแลปรับความสมดุล การทำงานในภาวะปกติของกล้ามเนื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีที่มาจากแคลเซียม แคลเซียมเป็นส่วนหนึ่งในเหล่าธาตุที่สำคัญ ซึ่งนับว่าเป็นธาตุกองกำลังหลักที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ภาวะการขาดแคลเซียมดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยไม่สำคัญ แต่ทว่านั่นคือจุดเริ่มต้นและเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยกว่า 109 โรคร้ายด้วยกัน และส่วนใหญ่ของโรคเหล่านั้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับโรคกระดูกพรุน โรคข้ออักเสบ โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคเส้นเลือดในสมอง โรคนอนไม่หลับขั้นรุนแรง การตั้งครรภ์คือประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง และแน่นอนว่าหากทารกมีสุขภาพดีและแข็งแรง เขานั้นจะเป็นความหวังหลักของครอบครัว เพราะฉะนั้นแคลเซียมในปริมาณที่มากพอกับความต้องการ มีความจำเป็นมากต่อทั้งสตรีมีครรภ์และเด็กในครรภ์ สภาวะการขาดแคลเซียมย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อพัฒนาการและการเจริญเติบโตของเด็กทารก โดยเด็กๆนั้นจำเป็นที่จะต้องได้รับแคลเซียมและอาหารเสริมในปริมาณที่มากกว่าปกติสำหรับผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป การรับประทานแคลเซียมในชีวิตประจำวัน ดูจะไม่เพียงพอกับแคลเซียมในปริมาณที่ร่างกายต้องการ สุดท้ายแล้วก็จะพบกับภาวะการขาดแคลนแคลเซียม ภาวะการขาดแคลนแคลเซียมส่งผลร้ายรุนแรงในผู้หญิง ผู้หญิงส่วนใหญ่มักประสบกับภาวะขาดแคลเซียมในปริมาณที่ร่างกายต้องการ ซึ่งปัญหาสุขภาพของผู้หญิงทั้งหลายมักมีสาเหตุเกี่ยวข้องกับภาวะการขาดแคลเซียม การรับประทานอาหารของชาวจีนชี้ให้เห็นว่าแคลเซียมที่เราทานเข้าไปนั้นไม่เพียงพอโดยเทียบได้เพียงครึ่งในปริมาณที่ร่างกายต้องการ ในกรณีนี้ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์และหญิงให้นมบุตร บริโภคแคลเซียมน้อยกว่า1 ใน 3 ที่ร่างกายต้องการ ซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า เราไม่ควรบริโภคแคลเซียมเสริม หลังจากที่เรานั้นเริ่มขาดแคลนแคลเซียม ในความจริงแล้ว แคลเซียมเป็นสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตประจำวัน และเราต้องให้ความสำคัญกับมันอย่างต่อเนื่อง ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องหันมาบริโภคแคลเซียมเสริม และนับว่าจำเป็นมากที่จะต้องบริโภคแคลเซียมเสริมอย่างจริงจังเพื่อสุขภาพ แคลเซียมเพื่อชีวิต มีทุ่งเลี้ยงสัตว์ตามธรรมชาติที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในประเทศจีน ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ของมองโกเลีย ได้มีแหล่งต้นกำเนิดแคลเซียมที่ดีที่สุด เทียนส์ได้นำกระดูกสันหลังวัวที่มีคุณภาพดีทุกตัว ในทุ่งหญ้าแห่งนี้มาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตแคลเซียมเทียนส์ โดยยึดหลักการคัดสรรแคลเซียมที่มีคุณภาพดีเท่านั้น อีกทั้งยังใช้ระบบการผลิตแบบเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงอีกด้วย ผลิตภัณฑ์เทียนส์ชุดนี้ได้พัฒนาจนกลายเป็นสินค้าที่มีค่า pH เป็นกลาง และถูกปรับให้สัดส่วนของแคลเซียมและฟอสฟอรัสนั้นมีปริมาณที่เหมาะสมกัน ซึ่งง่ายต่อการดูดซึมของร่างกาย โดยไม่ส่งผลกระทบต่อลำไส้และกระเพาะอาหาร ขณะที่ร่างกายกำลังได้รับแคลเซียมอยู่นั้น แคลเซียมสามารถช่วยควบคุมระบบการทำงานอื่น ๆ ของร่างกายของมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยแตกต่างกับอนินทรีย์แคลเซียมที่ถูกผลิตผ่านกระบวนการการสังเคราะห์ทางเคมี และอินทรีย์แคลเซียมแบบทั่วไปตามท้องตลาด แคลเซียมเทียนส์แคลเซียมอินทรีย์แบบเอนไซโมลิติกเป็นแหล่งธาตุอาหารที่สมบูรณ์และครบถ้วน ประกอบไปด้วยสารออลิโกแซคคาไรด์วิตามินรวม น้ำแร่ และแร่ธาตุสำคัญที่ร่างกายต้องการ ขณะที่ร่างกายกำลังดูดซึมแคลเซียมนั้น ร่างกายจะได้รับสารอาหารที่มากกว่า ซึ่งนับได้ว่ามีประโยชน์เป็น2เท่า จากการรับประทานเพียงแค่แคลเซียมเพียงอย่างเดียว เราจ่ายเงินเพื่อซื้อของ1ชิ้น แต่เรากลับได้ผลลัพธ์ที่มากกว่า และคุ้มค่ากว่า กรณีศึกษาทางการแพทย์ในช่วงหลายปี ยืนยันแล้วว่าแคลเซียมเทียนส์เป็นอาหารเสริมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีผลลัพธ์หลังการบริโภคที่ดีมากอีกด้วย ภายใน 15 ปี เทียนส์ได้ผลิตกลุ่มสินค้าแคลเซียมกว่า 110 ล้านกล่อง ซึ่งวางจำหน่ายใน 190 ประเทศในหลายภูมิภาค จนได้รับฉายาว่าเป็นสุดยอดราชาแห่งแคลเซียมของโลก ภายใน 15 ปี ชุดผลิตภัณฑ์แคลเซียมเทียนส์ที่ได้ชื่อว่าปลอดภัยและมีคุณภาพ ชนะรางวัลการประกวดมามากมายในตลาดโลก เทียนส์ตั้งใจและเอาใจใส่ในธุรกิจการดูแลสุขภาพ และธุรกิจการดูแลสุขภาพเหล่านี้ก็ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพทุกตัวสำหรับสินค้าคุณภาพที่กล่าวมานี้ ชุดกลุ่มผลิตภัณฑ์แคลเซียมเทียนส์นับว่าเป็นกลุ่มสินค้าเบอร์หนึ่งมายาวนานกว่า 15 ปีแล้ว ในสาธารณรัฐประชาชนจีน เอเชียแปซิฟิก แอฟริกา สหรัฐอเมริกา และยุโรป ที่ไหนมีประชากรโลก ที่นั่นมีผลิตภัณฑ์แคลเซียมเทียนส์ ในสมัยโบราณ ชาวจีนรู้วิธีจัดเตรียมซุปที่ทำมาจากกระดูกสัตว์ เพื่อสกัดเป็นแคลเซียมในการบริโภค ปัจจุบันนี้เทียนส์ได้สืบสานวัฒนธรรมการดูแลสุขภาพของชาวจีนที่มีมากว่า 5,000 ปี ทว่าใช้เทคโนโลยีชีวภาพที่ทันสมัยในการผลิต และพัฒนากลุ่มผลิตภัณฑ์แคลเซียม ให้ตอบสนองกับความต้องการของคนในปัจจุบันให้มากที่สุด ในปีคริสตศักราช 1995 ผงแคลเซียมซูเปอร์นิวเทรียนเทียนส์กล่องแรกได้วางจัดจำหน่าย และหลังจากนั้นแคลเซียมเทียนส์ก็ได้ออกสู่ตลาดเพื่อจัดจำหน่ายเช่นกัน ในปี 1997 ยอดขายของแคลเซียมเทียนส์พุ่งสูงกว่า 2,000 ล้านหยวน ในปี 1998 แคลเซียมเทียนส์ชนะรางวัลการแข่งขันการสนับสนุนการมีสุขภาพดีของผู้บริโภค ในปี 1999 แคลเซียมเทียนส์ได้พยายามและตั้งใจเป็นอย่างมากในการพัฒนาตลาดระหว่างประเทศ และเปิดตัวกลยุทธ์ระดับโลกานุวัตรทุกภูมิภาคทั่วโลก ในปี 2005 สวนอุตสาหกรรมสุขภาพสากลเทียนส์ฐานการผลิตสินค้าสากลที่ทันสมัยได้ก่อตั้งมูลนิธิขึ้น ในปี 2007 เทียนส์ได้เปิดตัวบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่ของแคลเซียมเทียนส์สู่ตลาดโลก ด้วยเพราะแคลเซียมเทียนส์เราจึงมีสุขภาพดี และชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ด้วยเพราะความรักที่มีอยู่เต็มหัวใจ เราได้เผยแพร่และบอกต่อการทำธุรกิจที่ดีต่อสุขภาพของเทียน แคลเซียมเพื่อสุขภาพ ความรักที่ไร้ขีดจำกัด แคลเซียมที่สรรสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิต ให้ชีวิตก้าวเดินไปอย่างมั่นใจ แคลเซียมเทียนส์แคลเซียมที่มีคุณภาพ แคลเซียมออกแบบความมหัศจรรย์ของธุรกิจที่นำพาเหล่าสมาชิกสู่ท่ามกลางแห่งความสำเร็จ กว่า 15 ปีในการฟันฝ่าอุปสรรค แคลเซียมเทียนส์ได้คอยผลักดันและสร้างความก้าวหน้าสู่การทำธุรกิจ กว่า 15 ปีของเส้นทางสุขภาพ แคลเซียมเทียนส์ได้สร้างเสริมสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรง กว่า 15 ปีของความพยายามอย่างต่อเนื่องที่ไม่เคยหยุดยั้ง แคลเซียมเทียนส์นำพาชีวิตสู่ความสำเร็จที่รุ่งโรจน์และยั่งยืน 1 กล่องของแคลเซียมเทียนส์ 1 เส้นทางสู่ความสำเร็จชีวิตที่ซึ่งพบแต่ความสุขและการขอบคุณซึ่งกันและกัน แคลเซียมเทียนส์แคลเซียมเพื่อสุขภาพ จิตวิญญาณของการทำธุรกิจร่วมกัน ด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุด แคลเซียมเทียนส์ที่นำโดยท่านประธานหลี่จินหยวน กำลังนำพาเหล่าครอบครัวสมาชิกสู่การมีสุขภาพดีและความมั่งมี และนี่คือความมหัศจรรย์ของแคลเซียมเทียนส์